สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเมื่อคืนนะครับผมได้มีวิดีโอโอเวอร์วิวของ10.0ออกมาแล้วเมื่อวันก่อนนุนะมันก็จะมีวิดีโอของเจ้าผาดไฟ,ฟเดอร์ออกมาใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะผมว่าในวิดีโอเนี่ยมันมีเนื้อหาอะไรบ้างและยังมีประกาศผลนัวไรมี่ครับผมที่ผมได้แจกไปแล้วเดี๋ยวคลิปนี้จะมาประกาศกันก่อนอื่นเราไปดูก่อนดีกว่าครับผมว่าวิดีโออันนี้หละเขามีเนื้อหาอะไรบ้างครับผม เริ่มมาอ้าวทันที่ใหม่เลยครับตามล่าศัตรูด้วยมือเล็กๆของเขาเริ่มสิบปีครับผมอ่าสิบปีวอลโบอลนะมันจะมีเริ่มมาจากโหมดหมุนเวียนครับผมมีคนอยากได้โมมใหม่อันนี้คือก้าวแรกเลยครับโหมดหมุนเวียนจะมาทุกวันสลับกันทุกวันครับผม แต่ว่าโหมดเดิมๆยังอยู่นะไม่หายไปไหนนะเขาพยายามที่จะทดลองมากขึ้นแต่ว่าก็ไม่ละเลยไม่ทำอะไรโหมดที่มีอยู่ยังเหมือนเดิมครับผม domination เนี่ย beacon rush dead m a p f r all รือว่าตะลุมบอลก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับผมหุ่นตัวใหม่ hard spider ครับเน้นการเล่นเป็นทีมนะ แล้วก็จะทำลายเป้าหมายด้วยการมาร์คเข้าไปครับผมถ้าเกิดคุณทำลายศัตรูที่มีเครื่องหมายได้เนี่ยคุณก็จะได้รับบูทพิเศษขึ้นมาและยังมีน่าสนใจมากเลยเช่นกันด้วยมือเล็กๆของเขานี่นี่นักบินครับผมแล้วกับมีโดรนมีอาวุธใหม่ทำให้มันทรงพลังมากขึ้นครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูการวิดีโอนี้นะ พาสฟายเดอร์โอเวอร์วิวครับผมทูบีนคอนติเนียลอะไรมีแเพิ่มเติม,ตมตอัปเดตนย่ี้ครับผมนี่นี่นี่แอนติเมดดิสเตรียครับน่ารักป巴拉อ๋อแต่ว่ามันจะได้ง่ายจริรงเหรอนิวแมพครับผมแผนที่ใหม่ชื่อกล่าวซีโร่อะชื่อแผนที่นะอ่านี่อะไรเนี่ยแคตาลิซิมแคตาลิซิม โอเคเป็นการอารวาสของเกรซเวิร์มคือเห็บเทาไม่ใช่แมงมุมนะจริงโอเคแล้วมีไลฟ์โชว์ครับผมครบรอบ10ปีแล้วมันมีการนำเสนอข้อมูลในอนาคตด้วยครับรอดูนี่ครับผมวันที่24เมษายนอีกก็อีกเยอะอีกนานเลยโอเครับผมเนี่ย เฮ้ยคือแล้วแบบมันมีหุน่นเยอะแยะเลยอะ่ะเอออันนี้มีปุ่มถอดอุปกรณ์ด้วยครับผมปุ่นที่ใครใครก็ขอร้องมา <laughs> โอเคน่าประมาณนี้ครับผมกดแรงๆเลยนะทุบๆลงไปเลย <laughs> จบแล้วประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอของผาดไฟเดอร์กันดีกว่าครับผมว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง มาถึงวิดีโอของเปิดตัวของผ่าสไปเดอร์กันบ้างครับผมมีอะไรบ้างนะไปดูครับไปขอให้เป็นวันที่ดีครับผมแ,แหงอีกแล้ว <c oughs> มีสิ่งใหม่อยากให้คุณเห็น <c oughs> มีอะไร <c oughs> บทบาท <c oughs> วิธีใหม่สำหรับคุนซัพพอร์ต <c oughs> นะครับ อันนี้คือดาเมจการคิวไรที่คุณตัวนี้ทำได้อันนี้คือจะได้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดคุณเห็นเครื่องหมายบนหัวศัตรูเนี่ยถ้าเกิดคุณทำลายมันได้หรือว่าคิวได้แอซิดได้นะมันก็จะได้บูตเพิ่มขึ้นมาครับผมอ๋อจะได้ทั้ง ความเร็วขึ้นมาได้ทั้งดาเมจขึ้นมาหิวเลือดด้วยโอ้โหโคสลักพาประโยชน์เลยอนะ่ะคือมีประโยชน์ให้เพื่อนด้วยไม่ได้เฉพาะแค่ตัวเองนะเอออย่างนี้ถ้าเกิดพาสไฟเดอร์แบบใส่สกิลศัตรูที่กำลังใกล้ตายอย่างเงี้ยไอตัวผาไฟเดอร์เองก็จะได้สกิลนั้นมาด้วยนะเออก็ดูโอเคนะครับผมแต่ในสภาพทีนี้นักบินนักบินปิดโล่3มวินาทีอ่ะ เวลาผัาไฟเดอร์ใส่สกิลหุ่นตัวไหนนะอย่างสเกิดใส่สกิลเบดเวียเบดเวียโลกก็จะหายไป3วินาทีคนอื่นก็จะยิงเข้าได้ครับผมจะสามวิเองผมว่าไม่น่าใช่ปัญหา้าซักสิบวิอะไรอย่างงี้น่าจะปวดหัว <c oughs> อมันเป็นหุ่นที่อ่อนแอนะบอบบางมากๆเลยครับผมมันไม่มีต้านทงตานทานอะไรเลย แน่โดนลุมขนาดนี้จะไปรอดเหรอแต่ว่าถ้าเกิดใครยิงมันจากระยะไก,กล800เมตรไม่เกิน80เมตรเนี่ยมันก็จะถูกลดดาเมจครับผมมีโดรนใหม่ครับผมฟรีโซลบความเสียหายสีเทาด้วยทุกครั้งที่ซัเฟชั่นหมดลง แล้วยังมีอาวุธใหม่ละอ๋โอโดนมีอาวุธใหมล่ล่ะกระสุนเยือกแข็งครับไอ้นี่นี่นี่กระสุนเยือกแข็งอาวุธใหม่ทั้ง3ขนาดเลยต้องขอบคุณการเอาแมงมุงมไอเห็บเทาเนี่ยไม่ใช่แมงมุงมดิ มันเป็นอาวุธที่คล้ายๆจรวดระเบิดนะเวลาสะสมเอฟเฟลเกนโครบผมมันก็จะบึ้มออกมาใช่ไหมแต่ว่าบึ้มแทนที่จะเป็นเหมือนไฟอ่ะก็จะบึ้มเป็นน้ําแข็งครับผมทําให้ศัตรูช้าลงแล้วก็ไร้รับน้ำหม็นมากขึ้นด้วยอ๋อใครๆก็อยากอยู่ทีมผัดไฟเดอร์ครับผมอยากให้มีผาดไฟเดอร์อยู่ในทีมโอเคโปรดติดตามขอใหม่ได้ตลอดเวลาเจอกันในสนามลบว้าว ชากเดียวกันกับเมื่อกี้นี่ว่าโอเคก็ประมาณนี้คับเพื่อนมันก็ของใหม่ๆเนอะมันก็แต่ถือว่าขาดไฟเดอร์เดี่ยมันเป็นทุลนสายซัพพอร์ตจริงๆแหละมันไม่ได้แบบสกิลเวอร์วังอลังการเหมือนแพะใช่ไหมวิ่งชนกระเด็นยิงไม่เข้าเลยอะไรเลยอันนี้มันก็เฮ้ยมันก็ตายง่ายนะแต่ว่าสกิลของมันอาจจะดูแบบปวนนะล็อกขาบ้างอะไรบ้างเงี้ยปวดหัวกันเลยแน่นอนครับผม โอเคโอเคไปติดตามกันนะแล้วเดี๋ยวเราไปประกาศผลกันดีกว่าผมว่าผู้โชคดีทั้ง7็คนที่ได้นัวไรมิ่งไปเนี่ยเป็นใครบ้างครับผมไปกันเลยว้า wow. วมาในส่วนของการประกาศผลกันดีกว่าครับผมก็ใใรจะใช้เว็บไซต์เดิมเลยนะเราก็ต้องคัดลอกวิดีโอที่ผมให้เพื่อนๆได้ลงไอเดียเอาไว้มาเลยครับวางไว้ตรงนี้เลยและที่สำคัญนะเพื่อนๆจะต้องมีแฮชแท็ก ฮชแท็ก DMBL ครับผมที่ทำถูกปฏิกามาดูกันว่ามีผู้โชคดีทั้งหมดกี่คนที่ผู้ที่ทำถูกปฏิกาครับผมอยู่ทั้งหมดทั้งหมด190คนว้าแต่ว่าการจับสมาชิกในครั้งนี้ครับผมมีสมาชิกลงไอเดียไว้2คนเพราะฉะนั้นครับผม2คนนี้ก็ได้รางวัลไปเลยนะขอใหดีนะสมาชิกข้างผมนี่สุดๆเลยไปครับผม เราไปดูกันดีกว่าว่าคนแรกที่จะได้นัวะไลมิ่งไปเนี่ยคือใครใครจะได้ไปครับผมคนแรกคือโอ้โหนี่ไงสมาชิกป้องผมด้วยแล้วก็จับีได้ด้วย,วยจนดวงดีเกินไปแล้วชื่อแทสันครับผมโอ,โอเคนะได้ไปแล้วได้ไปแล้วเราจะอะไรกันเนี่ยดวงดีอะไรขนาดนี้โอเคคนแรกทั้งที่สองครับผมไปกันคนแรกครับผมหุณ เตครับผมเห็นไหมเราเรียกกันง่ายเลยเห็นไหมโอ้ล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ครับ J J Q นะครับผมซ้ำไหมเอ่ยไม่ซ้าครับผมก็ได้ไปคุณรากกอนนะโอเคคุณเกตยินดีด้วยนะครับคนที่สองครับผมที่จะได้ไปนั่นก็คือคุณหมไม่ไม่มีชื่ออะ กุ้มคุ้ม,มโพธาลุธนาครับผมเนี่ยเห็นไหมกุ้มพอดโอ้ยชือ่อกัอนแล้วมันไม่มีเว้นวรรกไงก็เรียกยากครับผมบอกให้เขียนชื่อเล่นมาด้วยก็ไม่เขียนนะ CL ครับผมคาใจอยู่คุมพด ไม่ใช่าจังครัจังเให้เขียนชิ่อเล่นมาด้วยนะโอเคครับผมไม่สครับผมก็ได้ไปมาคือเลยกยากมากเลยนะครับผมโอเคคนที่สั่งมาผมคือสาธุครับคือสาธุไหม <laughs> อนนะคือดรีมเออน่โอเค ชื่อสาธุใช่หมหนึ่งหนึ่งหครับผมโอ้นี่ไอเดีเป็นตัวเลขนำมาเลยเฮ้ยไม่ค่อยได้เจอนะนี่หนึ่งหนึ่งก็เหมือนกันไม่มีซ้ำก็ผมก็ได้ไปโอเคยิน okay. ด,ดีนะครับคุณสาธุ <c oughs> ไม่น่าใช้ชื่อนี้หรอกไปครับผมคนที่สนั่นก็คือโอ้เซนเลนคิลเลอร์ครับผม วางไว้ครับนายชีซ้ำไหมไม่มีนะโอเคไม่มีสามผมก็ได้ไป้ายโอ้คนสุดท้ายแล้วครับผมสําหรับบุคคลธรรมดานะครับบุคคลทั่วไปอันสุดท้ายเป็นของใครคุณกายครับผมอ่าคุณกายนะ นายเอฟนะผมเก้าเอฟนะครับจำไหมเอ่ยไม่มีสามรับผมก็ได้ไปเลยอ่าขอแสดงความยินดีกับผมกับผู้โชคดีทั้ง7คนด้วยนะแล้วมาคอยติดตามกันนะผมว่าครั้งต่อไปจะมีอะไรมาแจากและวันอังคารหน้าอัปเดตใหม่ก็จะเข้ามาเต็มๆแล้วครับผมแพทใหม่ก็จะเข้ามาเต็มๆแล้วรอดูความปั่นป่วนของเจ้าพาสไฟเดอร์ครับผมว่ามันจะมาเล่นลง,ลงในสานามจริงๆเนี่ยมันจะ ป่นได้ขนาดไหนใช่ไหมปีสกิลหยุดจึก๊กใส่เดดมาร์กใส่มาร์กเข้าไปใครคิวได้ก็จะได้ฮันเตอร์ได้บูทขึ้นไปอีกโอ้โหผมว่าไม่โหดแต่ป่วนแน่นอนครับผมอ่ะคอยติดตามกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวบอล